สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเนาะมื้อนี้มาอ่า อ่าเล่นแถวแถวภูเขานะครับเอ่อ มาพักผ่อนนะครับ เป็นเป็นวันหยุดนะครับมื้อนี้ก็เลยสิพามาเบิ่งความสวยความงามของธรรมชาตินะครับ แล้วก็บ้านสวนนะครับ สวยๆนะครับอ่ะฟ้ามาเลยครับ ตามมาครับ โอ้นะครับเนาะ พ่อเขามาแล้ว คุณนะคนมาเที่ยวนะครับนี่ คนมาเที่ยวกันหลายนะครับ เป็น ท่องเที่ยวนะครับ ท่องเที่ยวเล็กๆนะครับเนาะ อยู่แถวแถวอำเภอชุมแพเขานะครับเนาะ อยู่ชุมแพเขา คุณนะโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับหนูหนูมาเที่ยวแล้วครับ <laughs> หนูมาเที่ยวครับ โอ้คนก็มาเที่ยวหลายนะครับเนาะดูบรรยากาศมันดีนะครับ มันเป็นวิวทงหน้านะครับ วิวทงหน้า เอาตามมาทางนี้กันนะครับเนาะ เอาตามมาทางนี้กันครับ ตามมาทางนี้นะครับโอ้ เที่ยวหลาย มานะครับมาครับ โอ้คนมาเที่ยวสุดมาเที่ยวมาครับ มาเที่ยวมาครับ <laughs> เอาครับ ครับครับโอ้ สวยครับสวยสวย ดูดิครับ เดี๋ยวนะ ทันทันทัน เบิ่งดูครับเบิ่งดูครับ โอ้ยวิวภูเขาครับ วิวภูเขาสวยมากครับ โอ้เขามาแล้วเป็นตามาเที่ยวครับเบิ่งดู เนี่ย หลายๆอย่างนะครับเนาะ เป็นบ้านสวนนะครับ เป็นบ้านสวน ของของญาติผมเองนะครับ ของอ่ารุ่นพี่นะครับ ที่ เพิ่นอยู่อำเภอชุมแพนะครับเนาะใกล้ๆบ้านเฮาเองใกล้ๆจังหวัดขอนแก่นนะครับ เนี่ยเพิ่นมาสร้างบ้านนี่มื้อนี้ก็เลยไม่มีโอกาสมาเยี่ยมมายามแต่ว่าเราเฮ็ดงามงามนะครับเฮ็ดได้งามอีหลีนะครับเบิ่งดู สระน้ำนะครับสระน้ำ สระน้ำ แล้วก็ด้านข้างกับปลูก ต้นไม้นะครับต้นมะพร้าวแล้วก็ลำไยนะครับเนาะหลายๆอย่าง อันนี้คือจะเป็นต้นแค่นั่นนะ แค่ชั้นตัวสันว่า <laughs> นะครับเนาะมามามาครับตาม มาเลยครับมาดูวิวสวยๆของเขานะครับ ตรงนี้นะครับเออเป็นทุ่งนานะครับ วิวภูเขานะครับ อนาคตก็ สามารถกางเต็นท์ได้นะครับเลย เนี่ย กางเต็นท์ตลอดแนวนี้ได้เลย โอ้สวยงามครับสวยงาม ยอมรับเลยครับ ว่า เฮ็ดบ้านสวนได้สวยอีหลีนะครับเนาะ เอา หลังจากชม หลังจากชมวิวข้างนอกแล้วนะครับเนาะ เราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่า เออ เราตกแต่งบ้านแบบไหนนะครับ เป็นบ้านสวนครับตามมาครับผม เอาล่ะ แทนแทนแทนนะครับนี่คือบ้านนะครับบ้านสวนนะครับ ทำเป็นลักษณะคือรีสอร์ทนะครับเนาะคือรีสอร์ทเนี่ยเนี่ยเป็นสัดส่วนที่ดีนะครับเป็นน้อยๆนะครับ อ่าที่เขาไปพักนับตามรีสอร์ทตามที่พักนะครับ ตอนนี้ก็มี อ่าหลายๆคนนะครับมามาชมสวนนะครับมื้อนี้มาชมสวนเบิ่งว่า เอ่อบรรยากาศมันดีคนก็เลยมาเที่ยวพอมาเที่ยวเราเจ้าของบ้านเพิ่นก็เอ่อมีอาหารมีหยังต้อนรับนะครับอาหารต้อนรับก็ อบอุ่นดีนะครับมื้อนี้เนาะเอาตามมาครับมาดูบ้านครับ มาดูที่พัก <laughs> เป็นไดเนาะเนาะ เป็นได <laughs> มาดูครับอันนี้อันนี้นักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยว มาเที่ยวบ้านสวนสวยงามนะครับเนาะ โอ้มาดูครับมาดูครับ โอ้ยหลังคาครับหลังคา นี่ไม่นี่ไม่นี่ไม่ห้องสามเหลี่ยม โอ้มันมีสองชั้นนะครับมันมีสองชั้นเลยนะเนี่ย เออ สวยสวยสวยครับสวย อันนั้นคือนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวมากนะครับมาแล้วก็เจ้าบ้านก็ต้อนรับดีนะครับ เจ้าบ้านต้อนรับดี วันนี้อนาคตเพิ่นก็จะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของขอนแก่นอีกบอกหนึ่งนะครับเนาะ ตามมาครับรอบๆบ้านครับ โอ้ นะครับรอบๆบ้านครับ มีปูด้วยมีปูด้วยนะครับ ปู โอ้ ปูกำลังไต่ <laughs> ปูกำลังไต่ลงน้ำ <laughs> นะครับเนาะมีปูแล้วก็มีปลานะครับเป็นของคู่กันเด้อเป็นของคู่กันมีปูแล้วก็ต้องมีปลาเนี่ยบ้านสวนอ่ะ การจัดบ้านสวนจัดได้ดีนะครับ จัดได้ดีขนาดเลยเนี่ย เนี่ยสะอาดแล้วก็ เป็นสัดส่วนนะครับโอ้งามตาดีนะครับ มานะครับมาหลังบ้านนะครับ นี่คือห้องห้องอย่างนั้นเนี่ยเนาะ
ครัว ครัว
ห้องครัวครับอันนี้เป็นห้องครัวนะครับเนาะ อนาคตเราจะมาทำ ได้ยินว่าพี่เขาจะมาทำครัวอยู่นี่นะครับเราก็เปิดเป็นให้เป็นสถานที่พักผ่อนอีกบ่องหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นนะครับที่ อำเภอชุมแพของเฮานะครับเนาะ เนี่ย มันเป็นวิวภูเขาเนี่ยมาเบิ่งดิ เนี่ยออกมาหลัง ออกมาหลังบ้านปั๊บเด็กก็จะเห็นภูเขานะครับเป็นวิวภูเขาอืมมันสวยนะครับ นี่ละมันได้มองนี่ละ แต่บรรยากาศของท้องทุ่งนาครับ นี่ มองไหนเนาะนี่เนาะ นี่ผมจะเข้าไปได้ปะ ครับครับเพื่อนๆครับ ตามมาตามมา โอ้ ตรงนี้ก็สวยนะครับสวย ตรงนี้ก็จะเป็นมองเช็คอินนะครับมาเช็คอินน้อยๆแล้วก็มองพักผ่อนอ่าถ่ายรูปได้นะครับนี่เป็นนั่งอยู่ตรงตรงนั้นนะครับในน้ำก็จะมีปลานะครับ ให้อาหารลงไปปลาก็จะ แตกบึ้มบึ้มอยู่เด้ <laughs> ปลาสานี่ผมเห็นแล้วปลาสานี่แตกบึ้มบึ้มนะครับเนาะ เดี๋ยวอ่าอนาคตก็ สิเป็นไปตามที่ว่านะครับเพราะว่า เอ่อเบื้องบรรยากาศแล้ว มัน บรรยากาศที่หาได้ยากนะครับสำหรับคนในเมือง มองนี่ลืมแล้วนะว่า อนาคตกติตั้งคือว่า โพนผักหวานนะครับโพนผักหวานรีสอร์ทมันมีโพนหนึ่งนะครับยูหันอันนั้นเป็นต้นผักหวานนี่ นะครับเนาะ นั่นละโพนนั่นแหละครับจะเป็นให้ไล่อีกมองหนึ่งนะครับในอนาคต ตอนนี้ก็ เดี๋ยวนะครับที่พาชมอีกรอบๆบ้านหรือว่าในบ้านนะครับตามมาครับ มาครับมาเลยครับ โอ้ฝน มันฝนถึงเป็นป่าเนาะเนี่ยเนาะ มันฝนถึงเป็นป่าเลย ทั้งฝนทั้งป่าเนาะ เบิ่งที่ครับมาไก่แสดงว่าไก่ภูเขาครับ ให้มือบรรยากาศงามครับ เนี่ยเนี่ย เนี่ยมันมันมองนี่แหละครับมันเป็นไฮไลท์ที่ ที่สวยงามนะครับเหมาะสำหรับกางเต็นท์นะครับจุดนี้ เหมาะสำหรับกางมากางเต็นท์แล้วก็มีวิวภูเขานะครับเนาะ มีวิวภูเขาที่ เหมาะที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดของคนขอนแก่นและคนต่างจังหวัดครับ เบิ่งมุมนี้นะครับเนาะ มุมนี้เลยเดี๋ยวไปฟังตรงข้าม โอ้สวยงามครับสวยงามครับสร้างได้สวยงามนะครับ โอ้เฮ็ดได้ดี เฮ็ดได้ดีเลยครับ เนี่ยบรรยากาศ ร่มรื่นครับ บนที่พักนะครับบนที่พักดูสิ โอ้เราจัดได้สวยอ่ะ
เอาอหย่างมันเบิ่งอหย่างเหมือนฮะ
มาเมื่อนี้ฝนตกอ่ะ ฝนตกนะครับ นี่คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำครับสวยมากครับบรรยากาศ ฝนตกพรำๆวิวภูเขา
พอเสี่ยวเมื่อกี้เป็นเรือล่องน้ำทันเลย
โอ้คนกับมาหลาย มาตลอดนะครับเนาะสถานที่แห่งนี้บ่ทันได้เปิดนะครับเว้ย บ่ทันได้เปิด ต้นผักหวาน รีสอร์ทอนาคต แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ แต่เรามารีวิวก่อนเพราะว่าเป็น อ่าบ้านของพี่ชาย <laughs> ครับผมวิวภูเขาครับสวยงามมาก อุ้ย กล้วยบักตู้ โอ้ยกล้วยบักตู้กล้วยบักเล่